สวัสดีครับ ผมนายพัชรภูมิอัศวพรไพบูลย์นะครับอำเภอเลาขวัญของผมครับ เป็นอำเภอที่มีสภาพภูมิอากาศที่ร้อนและแห้งแล้งครับ จนได้รับการขนานนามว่าเป็นอีสานภาคกลางครับทำให้ไม่เอื้ออำนวยต่อการเพาะปลูกนะครับ ในช่วงฤดูร้อนครับ พี่น้องชาวเลาขวัญของผมนะครับ ก็ได้รับความเดือดร้อนครับ ไม่มีน้ำกินน้ำใช้หรือว่าการใช้ทำการเกษตรครับ เพราะว่า อำเภอเลาขวัญส่วนใหญ่ พี่น้องของเรานะครับทำอาชีพเกษตรกรครับ อย่างเช่นการปลูกไร่อ้อยครับปลูกมันสำปะหลังแล้วก็การเลี้ยงวัวครับ ก็ จนทำให้ช่วงหน้าแล้งนะครับ เราก็ต้องไปซื้อน้ำจากที่อื่นครับตกถังละประมาณ 50 บาทครับ จนเมื่อปีประมาณพุทธศักราช 2564 ครับ ในหลวงรัชกาลที่ 10 ครับ ก็ได้ทรงกรุณาโปรดเกล้าครับจัด ตั้งโครงการบ่อน้ำบาดาลอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับ ก็ทำให้พี่น้องชาวเลาขวัญนะครับ มีน้ำกินน้ำใช้ครับ มีน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภค การทำเกษตรได้อย่างต่อเนื่องครับทำให้เศรษฐกิจของอำเภอเลาขวัญของเราดีขึ้นครับ จนทำให้พี่น้องของเรานะครับ ไม่ต้องไปทำงานที่อื่นครับ ก็โครงการนี้ก็ช่วยได้เยอะครับผม